จากที่ได้มีการเปิดตัว New Yamaha XMAX Connected ไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าสร้างกระแสความสนใจได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว โดยมันถือว่าเป็นรถบิ๊กสกูตเตอร์ที่รับการอัปเกรดกันมาหลายจุดจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ และล่าสุดทางเว็บไซต์ Julux Sandy Design ก็ได้เผยภาพ render ของตัวรถรุ่นนี้ ในรูปแบบของการตกแต่งที่มีความสปอร์ตอยู่ในตัวทำให้มันมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น โดยแนวความคิดของทางผู้ออกแบบนั้นนะครับ จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากในรุ่น New Yamaha Aerox สองพันยี่สิบสาม ล่าสุด โดยเน้นการดัดแปลงรูปลักษณ์ของ New Yamaha XMAX Connected ที่แต่เดิมนั้นจะเน้นการใช้งานสำหรับการออกทริปเดินทางไกล แต่นำมาปรับให้มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมกับการเสริมอุปกรณ์อย่างปั๊มเบรกจากแบรนด์ Brembo นะครับ ระบบสะเทือนด้านหลังของ Öhlins และท่อไอเสียแบบ Racing ที่ถือได้ว่าจัดเต็มมากๆเลยทีเดียว และนอกจากนั้นแล้วนะครับยังได้มีการปรับเปลี่ยนชิลด้านหน้าเป็นทรงเตี้ย เพื่อทำให้ตัวรถสามารถทำแอโรไดนามิกได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงมีการเปลี่ยนเบาะนั่งให้เป็นทรงที่เหมาะสมกับการขับขี่แบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นภาพจำลองเท่านั้น แต่ก็ถือว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ครอบครองรถ XMAX ในรุ่นนี้นำไปตกแต่งให้มันมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ